ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NKR นะคะ และในคลิปนี้เราก็มีหนังใหม่ที่กำลังจะเข้าโรงมาแนะนำให้เพื่อนได้ดูกันอีกแล้วค่ะ
ทำงานอะไรเหรอ
จ้างขนของ
สำหรับคอหนังชาวไทย เตรียมพบกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ RED LIFE กำกับโดยคุณเอกลักษณ์กนสอนเรียกได้ว่าเป็นผลงานที่น่าจับตามองจากสตูดิโอแบนติ้งซีนีมา
ที่ผ่านมามันมีอะไรจริงบ้างอะ
ก็ดี
ที่นำเรื่องราวความรักมาเล่าผ่านตัวละครที่ต้องใช้ชีวิตกัดฟันสู้ชีวิตภายในสังคมที่ไม่ได้เหลียวแลคนชายขอบ
อาชีพสุจริต
จนถูกนิยามว่า RED LIFE
รอบนี้ปล้นได้เท่าไหร่กูให้มึงหมดเลย
เป็นหนังรัก feel bad ที่จะพาทุกคนไปติดตามการไขว่คว้าหาความรักของตัวละคร
ที่ไม่อยากบอกใครทั้งนั้นแหละ
ที่เต็มไปด้วยบาดแผลในชีวิต RED LIFE นำทีมการกลับมาแสดงภาพยนตร์อีก
ไปกันมา
นี่อาชีพกูนะเว้ย
ครั้งของนักแสดงชื่อดังอย่างแบงค์ทิติมหาโยธาลักษณ์ร่วมด้วยทีมนักแสดงรุ่นใหม่มากฝีมือประชันบทบาท2นักแสดงคุณภาพของเมืองไทยอย่างปูกลอง
มึงหึงมึงก็ประสาทแดก ราคาเดิม มันไม่ แค่อยากทำงาน เป็นที่เที่ยแบบนี้
ร้อยหนึ่งพ่อมึงให้
ทองราชตะวัน
มึงก็
และนายมานพมีจำรัดที่จะมาส่งต่อเรื่องราวชีวิตที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมทุกคนผ่านบทบาทสุดหินที่ได้รับในภาพยนตร์เรื่อง
ที่บ้านทำอะไรอ่ะ
RED LIFE หนังเล่าเรื่องราวของส้มวัยรุ่นสาวที่มีแม่เป็นโสเภณีย่านสลัมที่ยอมกัดฟันขายตัวเพื่อส่งลูกสาวไปเรียนในโรงเรียน
แม่ส่งหนูไปเรียนโรงเรียนให้อายคนอื่นทำไม แม่ไม่มีปัญญาจ่ายค่าเทอมให้แม่คนอื่นเขาจ่ายให้ด้วยซ้ำ
อะไรก็ได้อะ
ดีๆ โดยที่ตัวส้มเองหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเธอจะได้พบกับความรักที่จะพาเธอออกไปจากโลกที่แสนเกลียดชังนี้ได้จนกระทั่งส้มได้พบกับพีทรุ่นพี่ที่เป็นไอดอลประจำโรงเรียน
อย่าทิ้งเราได้ปะ เราไม่เหลือใครแล้วอะ
ทั้งสองรู้สึกดึงดูดเข้าหากันจนเกิดเป็นเรื่องราวความรักในโลกแห่งความจริงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ไม่อยากบอกใครทั้งนั้นแหละ
ขณะที่อีกมุมหนึ่งของสังคมก็ยังมีเต๋อหนุ่มวัยรุ่นที่ผันตัวเองเป็นนักฉกชิงวิ่งราวย่านสถานีรถไฟทว่าตัวเขาเนี่ยก็เป็นได้แค่โจรกระจอกที่กล้าๆกลัวๆในทุกครั้งที่ต้องวิ่งราวเหยื่อ
ถ้ารักไมค์จริง สัญญาได้ปะ ว่าจะเลิกปล้น
ไปเอามาจากไหนอ่ะ
วันหนึ่งเต๋อได้พบกับไมค์โสเภณีวัยรุ่นที่เป็นดั่งรักเดียวของเขา
มึงไปปล้นมาอีกแล้วใช่ปะ
เต๋อจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้พาไมค์ออกไปจากวังวนชีวิตโสมม
มึงจะอะไรนักหนากับคนอื่นวะไอ้เต๋อ
เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนคู่รักทั่วไป แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ก็เหมือนเต๋อยิ่งดำดิ่งสู่โลกมืดมนมากขึ้นเท่านั้น เรื่องราวความรักที่พวกเขาทั้งหมดเนี่ยพยายามดิ้นรนไขว่คว้าอาจเป็นรักทั่วไปที่ใครๆก็สามารถมีได้
800 ราคาเดิม ไม่เคยกินเหล้า
แต่สำหรับตัวละครต่างๆใน
แค่อยากทำงาน
RED LIFE ดูเหมือนอาจเป็นสิ่งที่มีราคาแพงเกินไปสำหรับพวกเขา รอติดตามเรื่องราวได้ในโรงภาพยนตร์วันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ที่ผ่านมามันมีอะไรจริงบ้างอะ